ถ้ารักจริงๆอย่าออกเด้รุ่นนั้นประท้วงพี่ออกกันทำไมอ่ะ
โดนไล่ออก
เขาไล่ออกอ่ะ
<laughs> เอ้ารักเทพช่างที่ออกไหมอ่ะ
ผมไม่อยู่ก็ผมไปดิโอ้
ไอ้งอออกตอนไหนตอนตอนประท้วงเนี่ย
เออ วันแรกเลยโอ้
ออกไหม
เนี่ย
กรุงเทพช่าง รุ่นยี่สิบเอ็ด การที่มีสลิมหลากสีเริ่มจากพี่เริ่มกินสลิมพี่ยอดสุขสุขสำราญ
ใช่
อ่า
กินสลิมอร่อยเฮ้ยงอก
ผมก็ต้องกิน
อ่า
เออแต่ย่อเขาอยากจะตั้งแก๊ง
นี่ที่มาเลยนี่ถือว่าที่มาเลยเนี่ยน้องๆเทพช่างฟังอยู่นี่ถือว่า
เออนี่แหละที่มา
เนี่ยแหละนี่แหละที่มาคือพี่หงอก
นี่แหละ เออ
ตอนนี้ก็แตกหนอไปเป็นเพียบเลย
แต่พี่นกกัน ผมต้องต้องรักพี่ผมนะ คนคนนี้คือสุดยอด
น้องๆอยากฟังพี่โรอีกสักเรื่องได้ไหมจารย์เชษฐ์
เรื่องอะไรครับต้องถามเลย
เรื่องอะไร เรื่องมันเยอะแยะมันจะไปอยากเล่า
กว่าจะตามมาออกได้นี่ <laughs> ยากมากเลยพี่โรกเนี่ย
นี่ มองตาพี่ผม
เพราะว่าเทคนี้มันเป็นเทคของเทพช่าง
<laughs> อ่า
อ่าเราก็อยากจะให้กรุงเทพช่างเนี่ยเออพอมีให้
รู้
มีชื่อหน่อยอ่ะ
รู้ ให้รู้ว่าคำว่ากรุงเทพช่างสลิ่มหลากสีเนี่ย
มาไง
เออมายังไงเป็นไปยังไง
เออจริงๆไม่เคยเล่าเลยนะ
เออ ครับ
เทปนี้ไม่เคยออกนะ
ถ้ารักจริงๆอย่าออกเด้รุ่นนั้นประท้วงพี่ออกกันทำไมอ่ะ
โดนไล่ออก
เขาไล่ออกอ่ะ
<laughs> เอ้ารักเทพช่างที่ออกไหมอ่ะ
เออ
ผมไม่อยู่ก็ผมไปดิโอ
ไอ้งอออกตอ้นไหนตอนตอนประท้วงเนี่ย
เออ วันแรกเลยโอ้
ออกไหม
ไปเผาไปเผาไปเผาเก้าอี้พี่งอบอกเผาเก้าอี้
กูฮา กูฮา
ไอ้จริงๆอ่ะไอ้ที่พูดว่าเผาโรงเรียนมันไม่ใช่คือว่า
เออ
ท้วงนะ
เออมันเผาแค่เก้าอี้เออไอ้
เออ โอ
ออก
ตรงข้ามโรงอาหาร
เคโอเค
รักเทพช่างออกไหมอ่ะมีจดหมายเหมือนกันไหมเนี่ย
เออ
<laughs> พี่น้องว่ามีจดหมายเชิญหลังสอบเสร็จด้วยนะเออ
เมื่อก่อนก็มันนะเดินในช่างนะ
โอ้มัน
เดินทางไกลลูกเสืองี้
เออ
ไปลูกเสือด้วยปีหนึ่ง
ไปโอ้
เดินไหนวะที่นี่หรอวะในซอยเก้าสามอ่ะ
เออ
จะไปล่อเด็กเก้าสามอีกโอ้โห
<laughs> ต้องบอกว่าเออ
ไปตีเด็กค่ายมวยอีก
เอ้ยวันนี้เชิญไป เชิญไปที่ร้านเฮียไซข้าวมันไก่
อ่าเฮียข้าวไก่
เอ้ย
เออเรื่องนี้น่าเล่าเรื่องนี้น่าเล่าเออ
เอ้ย เชิญไปไหมเชิญไปเฮียไซข้าวมันไก่เฮียไซบอก พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเนี่ยเฮียซ้ายโทรผมงงเลยเฮ้ยผมผมมองก่อนว่าพี่ก๊อฟแม่งโทรไปผ่านมาสามสิบปีพี่ก๊อฟแม่งโทรไปบอกว่าเฮียซ้ายจะพาคนไปกินข้าวมันไก่เฮียซ้ายเต็มที่กูเต็มที่ทุกวันมึงไอ้ก๊อฟไอ้สัตว์ บอกมึงมาเลย
เฮียข้าวมันไก่จริงจริง
เฮ้ยบอกว่าเอาเฮียบอกเฮียซ้ายไปสิบเอ็ดโมงไม่มีให้มึงแดกหรอกสิบเอ็ดโมงขายหมดแล้วเพราะว่ามึงมาเลยไอ้เชี่ยไปแม่งสิบเอ็ดโมงครึ่ง
เออ
ไปสามจานสุดท้าย
เที่ยงครึ่ง
เท่าไหร่
เที่ยงครึ่งดิ
เออไปถึงไม่รู้อ่ะแม่งบอก
สามจานสุดท้าย
แม่งหมดแล้วผมบอกเฮียซ้ายบอก อาจารย์นี่เขาไม่เปิดตัวผมอาจารย์รู้จักพวกไอ้หงอกไอ้ลกไหม เอาทำไม ไอ้เหี้ยพวกเนี้ยแม่งสุด เฮ้ยเฮียซ้ายรู้จักเหรอแม่งสุดไอ้พวกนี้แม่งแม่งโหดแม่งอำมหิตไอ้เหี้ยแม่งฝากของอ่ะแม่งฝากของฝากเหี้ยฝากไว้เต็มร้านบอกว่าพี่ลกแม่งบอกแม่งบอกเฮียถ้าผมไม่อยู่เฮียจะดูแลได้ไหม กูดูแลได้เพื่อพวกมึงอ่าแม่ง
เรื่องจริงเรื่องจริง
อ่า
เรื่องจริง
สมัยเรียนพี่หงอกพี่ลกต้องกินข้าวมันไก่เฮีย
เรื่องจริงข้าวมันไก่
อ่าอย่าคิดว่าข้าวมันไก่เฮียไซแม่งแน่
เออ ทุกวัน
ทุกวันนะพี่ตอนเช้านะ
อ่า
เออ
ถ้ารู้อย่าอย่าคิดว่า ว่าเทพช่างแม่ง
อาจารย์ไล่ไล่เข้าโรงเรียนทุกวันอะ
ร้านแม่งอยู่หน้ากรุงเทพช่างคิดว่าแน่แม่ง
เข้าเรียน
มีคนมาเยือนตลอดหลายสถาบันมาเยือนตลอดเฮียไซเนี่ยพี่ลงแม่งโดนสองคนพี่ลงอยู่สองคนไง
เออ เหรอ
อ้าวเฮียบอกไอสัตว์ลกแม่งโดนเลยไปบอกไอสัตว์ถ้าใครเล่นพวกมันเนี่ยแม่งเจอกูเฮียไซอ่ะ อ่านี่กูไม่รู้
เรื่องจริงเออ
เอาโอเค
เฮียไซแม่งสุดตีน
เออ
วันนี้แม่งเจอดิอีกสองปีเจ็ดสิบเฮียไซมันเขาแขนหน่อย รู้ใจลกไอ้งอกไหม ไอ้พวกเฮียนี่แม่งสุดตีนเฮียไซเฮียไซนี่วันนี้คุยพี่ลกก่อนว่าไปนั่งกินข้าวมันไก่กับเฮียไซ
เออ ครับ
พิเศษห้าสิบไก่แม่งบึ้มบึ้ม
ครับ เออ
แล้วมีแล้วมีอะไรวะเอ่อน้ำซุป
ซุปซุป
ซุปซุป
ซุปต้มยำไอสัตว์ไอเฮียเป็ดจนปากลอกเลย
ใช่
เผ็ดมึงไปมึงไปขอซุปธรรมดาพอแล้ว
เป็ดเออ เออ
ไปบอกต้มยำไหมอ่ะ
ไม่รู้ไงพอไปกินปุ๊บเฮียแม่งลอย
เออ
ก็เลยบอกว่า ไอ้เฮียผมนั่งบอก พี่ก๊อฟเขาไปแนะนำไงว่าอันนี้บูบูรณพลเขาเป็นครูอาจารย์อาจารย์รู้ใจโลกไอ้งอกไหมแม่งเฮียสุดๆกูชอบจริงเลยเอ้ยชอบอ่ะเฮียไซยังจำได้นะพี่ไปทำเฮียอะไรเขาไว้เยอะเลย้
ใช่กี่ปีแล้วอะโอ เอามีดฝากอะไรฝากวะเฮียเอาแล้วครับเอาแล้วเฮียบอกเออเดี๋ยวมึงออกมาเอาออกมาเอานะเออใช่เรื่องจริงเออ
เหรอ เหรอ เฮ้ยมันมันก็เป็นเรื่องเล่านะพี่จิ๊บ
ครับ
มันต้องบอกว่าพี่ลกพี่เอพี่หงอกครับบอกว่ากนกมีร้านข้าวมันไก่
ใช่
มีไหม
กูว่าแม่งอยากจะเอา
กรุงเทพช่างก็มีเนี่ย
สองร้านได้แม่งเอามีดฟันกันเลยบ้างแม่งขายแม่งแข็งกันวะ
เออ
คือไอ้เหี้ยแม่งอร่อยจริง
เออ
คือวันนั้นเออเชษอะ ไปร้านที่กนกตอนไปสัมภาษณ์กนก พี่พี่พี่อุ้ยกนกแม่งบอกอร่อยเว้ยพี่ต้นกนกแม่งบอกว่าอร่อยวันนี้เทพช่างไม่กินแม่งก็บอกว่าอร่อย
แล้วใครอร่อยกว่ากัน
เออ
อ้าว
ใครอร่อยกว่ากัน
มึงไปกินมาสองร้านอ่ะ
อ่า
มึงต้อง
พี่กบ
ผมบอกว่า
บอกเด็
มาพี่กบ
แม่ง
กบก็เรียกกบก็เรียกกระหนกนะแต่ว่าร้านข้าวมันไก่ที่หน้ากระหนกเนี่ยก็สุดยอด
กบไม่รู้กบน้องน้องเอาไว้ก่อนน้องอย่าน้องอย่าเพิ่งแทรกน้อง คือ คือต้องบอกว่าแม่งเป็นสูตรไหหลำเหมือนกัน
อ่ะพี่กบนั่งต่อเลยเออ
เอานี่
ไม่อยู่นี่เลย
นั่ง
ก่อนอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
แม่งเป็นสูตรไหหลำเหมือนกันบอกว่ากลายเป็นว่าเฮียแม่งแบบกรุงเทพช่างแม่งก็ไม่ยอมกนกก็ไม่ยอมนะ
อร่อยอร่อย
ทุกวันนี้มาสู้เรื่องข้าวมันไก่
เออ
กูบอกว่า กลายเป็นว่า
คือร้านสองโรงเรียนนี่เขามีเขามีตำนานคือเป็นแหล่งที่เด็กโรงเรียนเนี้ยสองโรงเรียนเนี้ยเขาจะเก็บอาวุธไว้ที่
เออ
ใช่ใช่ใช่
ในในในร้านแล้วเจ้าของร้านเนี่ยโคตรดีเลยเขาจะไม่สนใจเขาจะปล่อยเลยให้เก็บ
ใช่ใช่ ใช่เฮียเนี่ยเออ
เออ แม่งกลายเป็นว่าโอ้ที่ไปกินแบบแม่งสูตรไหหลำอะข้าวมันไก่ แม่งอร่อยจริง
ข้าวมันไก่กนกกับข้าวมันไก่เทพช่าง
อ่า
เออแม่งอร่อยจริง
พี่โลก็กินทุกเช้าพี่หงอกกินทุกเช้า
อร่อยอร่อย ลกลกนี่ก็เรียนเรียนกรุงเทพช่างถือว่าเป็นลูกหม้อสองคนเนี่ยถือว่าเป็น
ต้นน้ำต้นน้ำ
เป็นต้นน้ำเป็นเป็นเป็นตำนานหนึ่งในของกรุงเทพช่างเหมือนกัน
ต้นน้ำต้นน้ำเขา
ใช่
ใช่
สลิมหลากสี
ใช่
ใช่
อ่ากบเคยได้ยินนะเคยได้ยินชื่อตัวนี้มาอ๋อกูเพิ่งรู้ว่ามึงนี่เอง
ครับ ครับ
ทำไมอ่ะมีอะไรบ้างกบ
ไม่มีผมไม่มีอะไรใครฮะชั่วโมงนี้
ตอนเราเรียนกปศเราไม่เจอพวกนี้นะเจอพวกนี้
มึงรุ่นไหน
เจ๊ยี่สิบเจ็ดไง
ไอ้แจ๊ดแค่สวัสดีครับรุ่นพี่
ไอ้ไม่ไรกบเพื่อนเราเจอพวกเจอเนี่ยเจอโอ้เจอเทพช่างรุ่นนี้เหรอ
เออ
โอ้โห
โอ้แม่งขนมเนี่ยเออโดเหี้ย
ซิลเตะสกัดขาหลังอะล้มแล้ว
รวบสองตีนเลยโดจริง
ผมว่าไม่น่าใช่เลย ไม่น่าใช่ว่ะถ้าเจอสองคนนี้ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะไอ้เหี้ย
เอาไปเลย
ไม่น่าใช่ว่ะ
เออมองตากูด้วยสัตว์ไม่
ไม่น่าใช่
คุยกันสนุก
พูดด้วย
ก็ถือว่าวันนี้
สนุกนะครับสนุกสนุก
ครับครับ
อาจารย์เชษฐ์น้องๆก็ได้ฟังทั้งสองท่าน
คือว่าเออ
สอรี่เนาะ
ต้นน้ำนะ
ตอรี่สนุกสนุก
อ่า
ก่อนที่จะไปต่อชื่นต่อบูก็กรุงเทพช่างมาก่อน
ใช่
เออ
ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยเนี่ย
ใช่
ไม่มีไม่มี
กรุงเทพช่างจง
เออครั้งแรกนะ
จงภูมิใจแล้วว่ามีสองคนที่ต่อยอด
ดาวดังดาวดัง
ต่อยอดต้นน้ำคือโรงเรียนกรุงเทพช่างและเรียนสถาบันอื่น
ครับ
และคือตำนานแรกก็คือกรุงเทพช่างนะครับผม
อืม
ผมก็ยอมรับว่าสมัยนั้นก็ก็เป็นธรรมดา
ใคร
นะครับมึง
บูไม่ธรรมดา
ใครคนว่าไอ้หลิวะเรียนกนกอะไปเรียนกนกออกจากเทพช่างมัน
บิลีบิลีบิลี
เออ
ไอ้หลิไอ้หลิอ่ะ
หลายหลายหลายคน
ไอ้หลิเด็กปากบู
ไอเอกก็เรียนไอไอเอกตอนแรกมาเรียนกนกก่อนมาเรียนโรงเรียนเราก่อนแล้วมันเรียนไม่เท่าไหร่มันก็ไปเรียน
เออ
อ๋อเรียนแป๊บเดียวอ๋อ
บูเออ
วันนี้ดึงตัวมายากมากสองตัวนี้
ไอลีแต่ไอลีไปเรียนกนกไอลีปากน้ำไปเรียนกนก
สองท่านนี้
ออกสองท่านนี้
ถือว่าเราก็ไม่รู้ว่าพี่หงอกกับพี่รกจะอยู่กับเราได้กี่ปี
มึงก็ไปก่อนกูไอ้สัตว์
พี่จะตัดจะตัดตัดคำว่ารวยออกก่อนนะ ที่เวลาพี่ผมพี่ผม
มึงก็โดนเมียแทงตายไอ้เหี้ย
ใช่เช่ชั่ว
ใช่ป่ะ
แม่งชั่ว
พี่รก
โอ้เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
พี่รกเบรกไว้ก่อนพี่ตัดตัด
โอเคโอเครู้กัน
ไม่ต้องตัด
โอเค
พี่ผมพี่ผมด่ากูตลอดด่ากูจังเลยพี่ผมนะครับก็ ขำชอบ หาลั่น
แต่วันนี้ไอ้งอกโดนก่อนกูโดนก่อนมึง
โดนแน่ๆโดน
สายไหมอะไร
วันนี้ไอ้งอกไอ้งอกโดนก่อนมึง
แม่งตื้อตื้อตื้ออยู่นั่นแหละโอ
สายไหมอะไร
ไอ้เหี้ยนั่งไม่นั่งตัวเก่งแล้วอะกู
้
อะไร
กู
จริงดิ
เอาแต่แต่ต้องยอมใจนะก็อัดต่อเลยเขาบอกอัดต่อเลยอ่า
ใจก็อยากอยู่แต่ใจกูก็ไปหาเมียแล้ว
ไม่ใช่แกสายบันเทิงเออ
คือเราแล้วมัน อ่ามันติดไงมันมันไงแล้วเจอเพื่อนซีด้วยโอ้โหแม่ง
แกสายบันเทิงไงบอกว่า นุ่น
เจอเพื่อนซีด้วย
แกสาย แกสายบันเทิงไงพูดถึงว่าพอสายบันเทิงปุ๊บวันเนี้ยจะกลับห้าโมงมีภารกิจ
ใช่ไล่เมียกลับขอผมกลับเองเลยโอนตังไปให้
ไม่ไม่ เดี๋ยวรอลกก่อนรอลกเรื่อง
นี่ถือว่าเทปนี้ยังไม่เคยออกที่ไหนนะคู่เนี่ยยังไม่มีใช่ไหมพี่อ่ายังนะยังนะ
อ่าใช่ แล้ว story เนี่ยคือเทพช่างได้พูดเต็มๆแล้วว่าคือเขา
แจ๋วว่ะ
เนี่ย
เทพช่างจริงเนื้อแท้เนื้อแท้ต้นน้ำ
ใช่
แต่มันต้องมันต้องยกยกเครดิตให้พวกพวกเราด้วย
มาจากเทพช่าง
ใช
ครับพวกเพื่อนๆ
ที่เรียนเทพช่างยี่
่
ด้วย
สิบเอ็ด
ใช่ใช่
เพื่อนๆด้วย
ใช่
ใช่พี่
เทพช่างทุกคน
ใช่
กบก็มีเพื่อนเรียน
ที่จบจากกรุงเทพ
เพราะว่า
กรุงเทพช่างหลายคน
ช่างด้วยแล้วก็ไปต่อที่อื่นด้วยต้องยก
ทุก
ใช่
เครดิตให้
คนเนี่ย
พี่ขอบคุณมากพี่ลก
ในในในอยู่แก๊งสลิมเนี่ย
อ่ะพี่หงอกพูดถึงเพื่อนๆหน่อย
มีความช่วยเหลือทุกคน
พูดถึงเพื่อนๆหน่อย
เอ่อไม่ว่าจะเป็นปากน้ำจะเป็นคลองเตยหรือจะเป็นอ่อนนุชจะเป็นอะไรปุ๊บเนี่ย
บางพี
บางพงบางพีเนี่ยพอมีอะไรปุ๊บเนี่ยคือทุกคนคือสลิมจะไปละ
อ่า
อ่า
เฮ้ยวันนี้ผมยังงงนี่เดี๋ยวหลังจากเทปตัดเนี่ย นัดกับพี่เทยไหมเหรอสลิมไม่เหรอเพื่อนพี่อ่ะ
เธอเธอสัตว์เลย
อ่าพี่เทยไหมเหรอ
อ๋อเขามีวันที่หนึ่งนี่ว่าสลิมหลากสีเขาจะ
เอ้
ไอ้เธอ
มาอ่
ยเพื่อนเขา
มัน มาตามตะกี้ผมก็
า
นี่โทรตามนี่ไงเดี๋ยวหมดจากอันนี้เขาไป
รีบไปเลยไปเลยไปเลย
อาเชษ
กับ
เอาแล้ว
ไม่ไม่ไปแล้วดึกแล้ว
สลิม สลิม
กูไปด้วยนะ
เขาไปเขาไป
ดึกแล้ว
ไอ้
ไปเพื่อน
ดึกแล้ว
เธอไอ้โอมบอกว่ามึงไปเลยกูรออยู่เลยกูรอเออเดี๋ยว
เขา ไปเขาไปหา
ห้าโมงกูกลับแล้ว
นี่เขาแก๊งสลิมหลักสีของจริงโด
มึงกลัวเมียเหรอ
มีกุญแจมันอยู่ที่บ้าน
กลัวเนี่ย
ให้แม่ง
กุญแจอยู่นี่
ไว้วันวันหน้าวันหน้า
ให้มันงัดเข้าไปเลย
เออวันหน้าวันหน้าวันหน้า
ถ้าพี่เฟี้ยงทิ้งมันจะไม่อยู่กับพี่
อ่า
พี่เฟี้ยงทิ้งมันเลยมันจะไม่อยู่กับพี่ทันที มันจะไปอยู่กับ
แล้วจะเข้าบ้านยังไง
มึงไม่ใช่มึงก็บอกไปกูทำแบบมึงไม่ได้เชษ
กูจะ
ใช่ป่ะกูทำนิสัยแบบมึงไม่ได้เชษ
แค่นี้นี่ก็สายไหมเนี่ย
เอ อ
โอ้
เมียไม่ใช่แม่
เฮ้ย
นี่ขนาดไอ้หงอกคนเดียวแม่งขนาดนี้เลยไอ้เชษแม่งสี่ห้าคนแม่งยัง
อุ้ย
นี่หลุดอีกแล้ว
อันนี้เอ้ยเอ้ยเอ้
อุ๊ย
ตบปากก่อน
ยเฮ้ย
พี่ตัดพี่ตัดตัดตรงนี้
เฮ้ย ไม่ตัดไม่ตัดแล้ว
ตบ
ออกตัด
อย่า
ตบตบตบ
ตัดไม่ได้ด้วยดิ
ตัดนะครับตอนนี้จะตัดเลย
ไอ้เหี้ยหลุดไอ้เหี้ยกล้องมันจะส่องหน้าไอ้เหี้ย ไม่ทันได้ไม่ทันได้มอง
เอาเอาเล่าเรื่องอื่นดีกว่าพี่ลงเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
บ้านไฟไหม้
ไม่ทันได้มอง
แล้วแม่งเดี๋ยวแม่งแล้วแม่งออกมาแล้วด้วยเรียบร้อยเลย
เราเรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โห
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
คนแม่งดูบานเลย
พูดเล่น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 
พี่ผมพี่ผมพี่ผม
นี่อาจารย์เชษคนดังเสีย
โกหก เมื่อ
เออ
เลยนะพี่
กี้โกหกพี่โกหก
กบกบกบขอถามหน่อย
เออ
อ่ะพี่กบถามหน่อย
ว่า
พี่โกหก
พี่กบถามหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกบขอถามหน่อยว่าอ่ากรุงเทพช่างเนี่ยอ่าพอเรียนปุ๊บมีหลายคนไหมที่ไปเรียนโรงเรียนอื่นผมขอยกตัวอย่างให้หน่อยว่าเรียนโรงเรียนอะไรมั่งอย่างเนี้ยออกจากเทพช่างเข้าบูรณพล อ่าอย่างงอกเนี่ยเข้าอ่าชัยยะแล้วมาเข้าชื่นแล้วมีใคร
ระยะ
อินน่าจะมีเหรอวะ
แนะนำ
ไม่มีไม่มี
ฮะ
มีมีอ่าไอ
ไม่มี
มีเหรอที่ออกจากเทพช่างไปอ่ะ
ไม่มี ไม่มี
มีใครที่ที่ตายยอดสุขก็จากเทพช่างใช่ไหมไปเข้าบูรณพล
เข้าโบ แล้วก็มีพวกอย่างที่มึงไปเรียนอะพวกอะไรนะกรุงธน มันจะมีกรุงธนมีไทยะ
อ่า กรุงชนชัยยะ
มีบู
บูเทคโนปิ
แล้วก็เออ
พระรามหก
พระรามโอ้โหนี่พระรามผมก็
พระรามหกเออ
พกทมีนะพกทมี
เทคโนเทคโนขอนแก่น
พกทมีพิเชษเข้าพอท
เออ
แตกแตกมาเรียนสาโรงเรียนที่ว่ามีชื่อ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มีที่ที่ก็มีบทนะ
ใช่
ถือว่าไม่ธรรมดา เทพช่างนี่คือแบบผมผมเคยสัมผัสนะกบก็มีเพื่อนที่เรียนเทพช่างอยู่หลายคน
ครับ ครับ
แล้วกบก็เคยไปนั่งกินเหล้าอยู่แล้วก็ข้าวมันไก่ที่บอกอ่ะเป็นแหล่งที่เก็บศูนย์กลางอาวุธ
ครับ
ใช่
สำหรับพวกเด็กเทพช่าง
ครับ
นะ
แม้แต่งานสลิมเนี่ยเขายังไปเลยเฮียเนี่ย
เออเฮียมันข้าวมันไก่ไปป่ะ
โอ้โหสุดยอดเฮีย
จริงๆ
วันหลังวันหลังวันหลัง
ไปนะพี่
เฮียยังไปถามไปเลย
วันหลังจิ๊บต้องไปบุกร้านเฮียหน่อยไปสัมภาษณ์เฮียหน่อยว่า
ได้สบายผมไปทุกวัน
เหมือนเหมือนเหมือนกับเฮียเฮียไปส
ผมไปกินประจำ
story ของเทพช่างอย่าง
เออเดี๋ยวไปนั่งสัมภาษณ์
ใช่
หนึ่งอ่า
เฮียหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเอาพี่ลกไปด้วยนั่งกินข้าวมันไก่แล้วนะครับ
อ่า
เออใช่
ตอนนะเออนั่งคุยนั่งอะไรกันไปเอ้ยน่าทำนะ อี พี เนี้ยพี่ออก
ใช่ใช่
เออ
นั่นแหละคือคนเก็บอาวุธให้พวกเรา
คลังอาวุธเลยใช่ป่ะพี่
คลังอาวุธ
อ๋อ
หลายๆคนนะไป
บางที
แตกยอดจากกรุงเทพช่างและเรียนโรงเรียนอื่นหลายๆคน
ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นโรงเรียนต้นน้ำที่ story เขาก็มีในโรงเรียนเขาอยู่แต่ว่าโรงเรียนเนี้ยเขาเป็นโรงเรียนที่เข้มงวดหนึ่งสองคือ มันเป็นโรงเรียนที่โรงเรียนเยอะแล้วก็ถ้าเกิดเราเด่นปุ๊บอะไรเนี่ยอาจารย์เขาจะบีทออก
เพ่งเล็งเพ่งเล็ง
อ่าเพ่งเล็ง
จะถามว่า
ใครใครเป็นดาวดังไหมนะ
ลก
อืม
ถ้ากรุงเทพช่างเป็นอย่างเหมือนบูเหมือนชื่นเป็นไงวะ
โอ้โหบานเลยมันเลยอะ
โอ้โห
อืมคือ
โอ้ นักเรียนเยอะด้วยนะ
มันเลยอะ
นักเรียนเยอะด้วยแล้วถ้า
แม่
สุด
ประท้วงกัน
งเสือกไม่ได้ยีนไงถ้าได้ยีนวันนั้น
ยอดสุดยอด
เออ
อ่าถ้าประท้วงตอนรุ่นพี่ประท้วงถ้า
ป่านนี้ก็
ใช่เออ
ได้ยีนนะโอ้โหแม่งเฟี้ยวเลย
ก็วันนี้ก็เนาะ
เอาจบเทียบช่างก่อนแล้วเดี๋ยวต่อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยต่อ
จบอ่าเทพช่าง อ่า
พี่กบ
ก็จะปิดรายการก่อนเนาะ
ปิด
อ่า
ปิดตรง
ปิดก่อนดีกว่า
ปิดก่อน
นี้ก่อนเนาะ
ปิดก่อนดีกว่า
ปิดก่อน
โอเคนะ
เพราะผมก็จะ
อ๋อพี่งอ
วันนี้วันนี้
อ่าเพราะผมก็จะไปแล้วผม
ต้องรับโทรศัพท์
วันนี้วันนี้นะครับผมในนามของอ่ากบไวร้ายนะครับฝากช่องด้วยอาชีวะ
ก็คือว่าเออ
เด็ก
ทีวีแล้วก็ของผมก็กบไวร้าย เก้าสิบ เอส ช่องใหม่นะครับฝากด้วยเพื่อนๆด้วยแล้วก็
เด็กช่างทีวีเก้าศูนย์
ที่มารายการนี้คือเด็กช่างทีวีของจิ๊บกับก๊อฟนะครับเด็กช่างทีวีเก้าสิบ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณอ่า อาจารย์งอกนะครับแล้วก็อาจารย์ลกนะครับแล้วก็น้องจิ๊บที่ให้ผมมาร่วมรายการแล้วอาจารย์เทพตัวนี้เมาแล้วไปแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดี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 คัรับ
ขอบคุณอย่างสูงนะครับวันนี้ครับวันนี้คร บ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ตัด
อ่าเรียบร้อย
นี่เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเสื้อชำนี้ผมก่อนพี่
เฮ้ยเลยเสื้อใครเนี่ย
เอาไปแล้วเขาไปกันแล้ว
อุ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่นั่งแป๊บเดียวดิ
ไม่ใช่เสื้อใคร ไปแล้ว
เอาจะเอาไปแล้ว
พี่ผมจำนี้ไง
ไม่ใช่เสื้อใคร
จำนี้ไง โอ้ยเยี่ยมาไม่ทันหมด
ต่อยเลย
เอาเอาไปไปงอกมึงจะ